ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก โรงเรียนวัดเสาหินทุกคนนะครับ ก็ อย่างที่รู้เนาะว่าตอนแรกเราจะเปิดวันที่หนึ่งนะครับ ก็ถูกเลื่อนไปอีกละ นะครับ เลื่อนไปสองอาทิตย์ กลายเป็นเปิดวันที่อ่าสิบสี่ เนาะก็ระหว่างนี้สองอาทิตย์นะครับ เราพวกเราก็จะได้เรียนอ่า ไม่เชิงเรียนออนไลน์เนาะก็เรียนผ่านเรียนที่บ้าน เนาะครู อ่าครูแจกงานนะครับของ ดี แอล ที วี ไปนะครับ จริงๆก็ต้องเรียนผ่าน ดี แอล ที วี แหละ นะครับ ซึ่ง ครูก็ทำคลิปสอนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักเรียน ถามอ่ะถ้าเกิด เอ๊ะคุณนัท สอนไม่รู้เรื่องพูดไปเรื่อยเปื่อยรอก็ไม่รอ ถามว่าจะไปเรียนจาก ดี แอล ที วี เรียนยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ ดี แอล ที วี นะครับ เนี่ยลิงก์เนี้ยนะครับ ตรง address bar ของครูเนาะนะครับ กดเข้าไปจึ๊กเนี่ยเขาจะมีให้ อ่ามีหน้าเว็บนะครับ จะเป็นงี้ ให้เรากดนะครับ ตรงชมย้อนหลังนะครับ ชมย้อนหลัง เสร็จแล้วเขาจะมีชั้นให้เลือก พวกเราก็เลือกป .หก นะ ชั้นของเราเนาะ เห็นไหม มีแต่ละวิชาหลายวิชานะครับ เช่น เธอจะไปดูอ่ะ ของเรียนของคุณนัทดีกว่า ของคณิตศาสตร์นะครับ นี่เขามีเลย บอกวันที่ให้เรียบร้อย นะครับ บอกวันที่เรียบร้อย เธอก็เข้าอ่ะ ดูวันแรกสิ เนี่ย เขาจะมีคลิปให้ดูนะครับ เราก็กดดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเป็นคลิปสอนเนาะ สอนได้ สอนละเอียด นะครับ
ที่สามครับ
สอนได้ละเอียด
ค่ะสำหรับ
กว่าครูนะครับ สอนถูกกว่าครูด้วย ครูสอน สี่สิบ เขาสอน สามสิบ แห่ อ่ะ มาดูต่อนะครับ คราวนี้ ในคาบที่หนึ่งของชั้นป .หก นะครับ นี่ คาบนี้นะครับ เราจะเรียนอยู่สามใบงานตรงนี้นะ ครูจำไม่ได้นะว่าของป .หก ครูแจกใบงานให้ไปสำหรับกี่คาบเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีไม่เกินไม่เกิน สามสี่ คาบประมาณนี้แหละ เนาะ นะครับ แล้วก็ อ่ะครูจะสอนเพิ่ม จากใบงานจริงๆเนี่ยดูดูดูจาก ดี แอล ที วี เธอก็ทำได้แล้วล่ะนะครับ เรื่องของป .หก ไม่ยากนะ ถ้าเทียบกับเรื่องของป .ห้า นะครับ ของป .สี่ ก็ไม่ยาก แต่ว่าครูสอนป ป .สี่ ป .ห้า เนี่ยปาไปครึ่งชั่วโมง ก็ไม่รู้พูดอะไรเยอะแยะ นะครับสงสัยโม้เนาะ อ่ะคราวนี้มาดูว่า เรื่องป .หก เนี่ยเรียนอะไร ตัวประกอบ แหมเคยได้ยินไหม ตัวประกอบคืออะไร ครูครับที่มันอยู่ในกระป๋องเป็นปลาทอดกรอบ อันนั้นมันปลากรอบครับ อันนี้ตัวประกอบคนละอย่างกันนะ อ่ะตัวประกอบคืออะไร มาดูนะครับ อย่างแรกเนี่ยตัวประกอบ ถ้าพูดได้ตามนิยามจริงๆคือนะครับ ตัวประกอบเนี่ย เช่นเขาจะไม่ถาม จู่ๆเขาจะไม่ถามแบบนี้นะ ตัวประกอบคืออะไร เออ ตัวประกอบมีอะไรบ้าง อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องมีบอกว่า เช่นบอกว่าตัวประกอบ อ่าขยายหน่อย ตัว ตัว ประกอบ ของเห็นไหมต้องมีของด้วยของเช่นนะครับของสิบสอง ของสิบสอง มี อะไรบ้าง อ่าเขาจะถามมาประมาณนี้นะครับตัวประกอบ เนาะคราวนี้ตัวประกอบคืออะไรจำไว้นะตัวประกอบเนี่ยคือ ตัวที่หารตัวที่เขาถามเนี่ยตัวที่เป็น ตัวที่เป็นจำนวนของมันเนี่ย ตัวที่หาร ตัวเนี้ย ตัวที่เอาตัวนี้ตั้งแล้วเอาไปหารตัวเนี้ย หารตัวประกอบของเราเนี่ยสมมติตัว A นี่เป็นตัวประกอบนะ อ่า A นี่เป็นตัวประกอบ สมมติ ตรงสื่อสวยไหม เขียน Apple Pen นะครับทำใจหน่อย อ่ะตัวประกอบเราจะเอาตัวประกอบที่เราเขียนมาเนี่ยไปหารด้วยสิบสองเนี่ย หารแล้วมันลงตัว หารลงตัวคืออะไรเอาอีกแหละหารลงตัวก็คือหารไม่มีเศษนั่นแหละ นะหารแล้วไม่เหลือเศษ นะครับหรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือเราจะเอา A เนี่ย มาคูณกับ จำนวนเต็มสักจำนวนนะครับ แล้วมันได้สิบสอง แบบนี้เอาละงงเข้าไปใหญ่ เอางี้จะได้เห็นภาพง่ายๆเดี๋ยวครูหาตัวประกอบของสิบสองให้ดูเลยเอา ลบ หาตัวประกอบของสิบสองให้ดูเลยนะครับมันจะได้ง่ายๆหน่อย อธิบายมันเหมือนจะดูยากนะแต่จริงๆมันง่ายนะครับอ่าเธอดูนะตัวประกอบของสิบสองมีอะไรบ้างให้เราไล่เลย ไล่จาก จำนวนอ่าไล่จากหนึ่งไปเรื่อยๆเนาะอ่าหนึ่ง หนึ่งหารสิบสองลงตัวไหมครับ ลงไหมติ๊กตอกติ๊กตอกลง หนึ่งหารทุกตัวลงตัวอยู่แล้วครับจำไว้นะหนึ่งเป็นตัวประกอบของทุกตัว จำไว้นะครับเขาถามหาตัวประกอบตรงเนี้ยเป็นอะไรก็ช่างหนึ่งเป็นตัวประกอบหมดต่อไป หนึ่งถัดจากหนึ่งก็ต้องเป็นสอง สองหารสิบสองลงตัวไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกครูถามต้องไปตั้งหารไหม จริงๆมันก็มีหลายวิธีนะครับวิธีดูเช่นถ้าเธอไม่อยากไปตั้งหารอยากรู้ว่าสองเนี่ย สอง เป็นตัวประกอบของสิบสองหรือเปล่าเนี่ยก็คือเธอก็ดูได้เลยสองเนี่ยเอาไปคูณกับ ตัวตัวเนี้ย แล้วมันได้สิบสองมีไหมเราสามารถหาตัวที่เป็นจำนวนเต็มด้วยนะข้างในนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ เป็นจำนวนเต็ม ที่เอามาคูณกับตรงเนี้ยเราได้สิบสองมีไหมเธอลองท่องไม่สูงคูณไม่สองก็ได้สองอะไรได้สิบสองมีไหมมีสิหกไง เดี๋ยวหกก็จะเป็นเดี๋ยวคอยดูนะครับ อ่าสอง ต่อไปสาม สาม สามหารสิบสองลงตัวไหมเอ๊ะสามคูณอะไรได้สิบสองเนี่ยมีไหม ตรงนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ มีไหมอ่ะ เอาปากกาดับเฉยเลย เอาละเว้ยไม่ได้เรียนแล้วกันป หก อ่ะสามอะไรสามอะไรได้สิบสองมีไหม มีสิเท่าไหร่อ่ะใช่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  สี่ถูกต้องนะครับสาม สี่ สิบสองเราท่องไม่สุขุมก็ได้นะครับอ่ะสามเป็นเห็นไหม สี่เห็นไหมสี่ก็เป็นอยู่แล้วล่ะเพราะสี่คูณสามได้สิบสองไงสี่หารสิบสอง ก็เหลือละสิบสาม อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่หมดเลยโอ้โหสิบสองนี่ตัวประกอบเยอะมากนะครับห้าเอาละห้าได้ไหมห้าคูณอะไรแล้วได้สิบสองมีไหม ไม่มีนะ นะไม่มีถามว่าตรงนี้มีไหมมีแต่มันไม่ใช่จำนวนเต็มนะไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นแต่ห้าไม่เป็น เนาะห้าไม่เป็น หกเป็นไหมเป็นสินี่ไงเพราะหกคูณสอง สิบสอง หกเป็น แปดเป็นไหมอ่าคราวนี้ครูมีทริคอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราหาตัวประกอบไล่มาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงครึ่งละ ต่อไปเนี่ยเราก็ ไม่ต้องหาต่อละนะครับเพราะตัวประกอบเนี่ยมันจะน้อยกว่า ครึ่งหนึ่งของมันแน่นอน นะครับน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอน พอถึงครึ่งหนึ่งปุ๊บเนี่ย ให้รู้ไว้เลยตัวประกอบตัวต่อไปตัวสุดท้ายของมัน มีอยู่ตัวเดียวครับคือ ตัวของมันเอง จำไว้เลยนะตัวของมันเอง นะครับ พูดง่ายๆนะครับหนึ่งตัวเนี่ยตัวประกอบเอ่อเลขหนึ่งตัวเนี่ยจะมีตัวประกอบที่มีแน่นอนอยู่ละนะครับที่มีแน่นอนเลยตัวอื่นไม่รู้นะแต่ที่มีแน่นอนนะครับคือสองตัวนี้หนึ่ง กับตัวของมันเองผมไม่ใช่บอกว่าหนึ่งกับสิบสองนะคือตัวของมันเอง ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวที่เขาถามนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไร อ่ะเอาอีกสักตัวอย่างสิ ตัวประกอบ ของ จริงๆตัวหนังสือครูไม่ใช่แบบนี้นะ อ่าเอาสัก สิบสี่อ่ะสิบสี่ มีอะไรบ้าง อันนี้ไม่ใช่ตัวหนังสือครูไม่สวยนะจริงๆตัวหนังสือครูสวยมากนะครับแต่เพราะปากกาที่เขียน iPad อ่ะมาดูซิ เริ่มเริ่มไล่จากอะไรไล่จากอะไรก่อนอื่นเลยครูบอกแล้วว่าเป็นตัวประกอบของตัวคือหนึ่ง สอง สองอะไรได้สิบสี่มีไหม มีไหมมีครับ มีเท่าไหร่อ่ะเจ็ด เดี๋ยวเจ็ดก็เป็นเดี๋ยวค่อยดูสาม สามเป็นตัวประกอบของสิบสี่ไหมครับสามอะไรได้สิบสี่มีไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่มีสามไม่ใช่ข้ามไปเลย สี่ สี่อะไรได้สิบสี่มีไหม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสี่แน่ได้ไหม สี่ สาม สิบสี่ ใครสอนไม่สุดคูณนะครับไม่มี สี่ สาม สิบสองนะเพราะฉะนั้น สี่ไม่ใช่ห้า ห้าไม่ใช่หก หกก็ไม่ใช่ เจ็ด เจ็ดใช่เจ็ดเท่าไหร่ได้สิบสี่ เจ็ด สองไง คราวนี้ถึงครึ่งเรียงเนี่ยเจ็ดเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะ เจ็ดเป็นครึ่งหนึ่งของสิบสี่ละเพราะฉะนั้นต้องหาต่อไหม ไม่ต้องแล้วนะครับไม่ต้องแล้วตัวต่อไปคือเท่าไหร่เลยสิบสี่ คราวนี้นะครับคราวนี้มันมีทริคนิดหนึ่งนะครับวิธีตรวจคำตอบว่าตัวประกอบเราเนี่ยเขียนมาครบหรือยัง นะครับให้เธอมาดูตรงกลางเช่นอ่ะข้อนี้ข้อนี้เธอมาดูตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางของ ตรงกลางของอ่า ข้อนี้คือเลขอะไร ตรงกลางอยู่ตรงนี้เห็นไหมระหว่างเลขสามกับสี่ให้เธอจับคู่มันแบบนี้ สาม สี่ สิบสอง เห็นไหม แล้ว หลังจากคู่นี้เสร็จให้ข้ามไปคู่ต่อไปแบบนี้ ทำเป็นสายรุ้งแบบนี้ สอง หก สิบสองเห็นไหมข้ามต่อไปแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้มันคือวิธีการตรวจคำตอบนะครับถ้าเธอทำถูกมันจะมีครบข้อเลย ครบข้อเลย นะครับนี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมเจ็ด สอง สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ นะครับหนึ่ง สี่ สิบสี่มันจะมีกรณีพิเศษอยู่ ยังไงยังไงครับกรณีพิเศษใส่ไข่ สามสิบห้าบาท แบบนี้ครับอ่ะ ตัวประกอบ <laughs> ตัวหนังสือนี่เหลือเกินจริงๆนะ ตัวประกอบของสมมติเก้า เก้า เก้ามีอะไรบ้าง อ่ะหนึ่งแน่นอนละหนึ่งมีทุกตัวสองได้ไหมสอง สองอะไรได้เก้าไม่มีสามมีแน่นอน สี่ได้ไหม ไม่ได้ห้า ห้าเกินครึ่งละตัวต่อไปก็ต้องเป็นเออห้าไม่ได้นะห้าไม่ได้ห้าแล้วห้าเกินครึ่งแล้วถูกไหมตัวต่อไปก็ต้องเป็นเท่าไหร่เลยครับ เก้า มีสามตัวคราวนี้ตรงกลางคือตัวไหนล่ะ เราจะจับคู่ยังไงล่ะทีนี้อ่ะคราวนี้ดู สามเนี่ยไม่มีคู่เพราะอะไรครับเพราะมันจะต้องคู่กับสามถูกไหมสาม สาม เก้า เห็นไหมแล้วมันก็ข้ามมาคู่นี้เลย อ่าอันนี้คือกรณีพิเศษคือตัวที่มันไม่มีคู่ นะครับคือมันคูณของมันตัวเดียวเนี่ยแล้วมันจะได้คำตอบของตัวนี้เลย เนาะเนี่ยแค่นี้แหละตัวประกอบ เนาะไม่มีอะไรมาก ง่ายของป หกง่ายนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่เชื่อว่าของตัวเองง่ายไปดูของป ห้าครับ เธอจะงงว่าฉันเข้ามาเรียนหลักสูตรของมหาลัยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ครูจะทำให้ดูสักประมาณ มีกี่ข้อเนี่ยสิบสองข้อ อ่าทำให้ดูกี่ข้อดีครับกี่ข้อดีโอ้สิบสองข้อเลยเหรอไม่เกินไปมั้งเนี่ย โอ้สิบข้อเยอะไปเยอะไปคุยกับใครเนี่ย นั่นน่ะสิ อ่ะ ทำให้ดูสักสามข้อแล้วกันเนาะสามข้อ อ่ะดูนะครับ ข้อแรกข้อแรก สิบสาม ตัวประกอบตัวแรกคืออะไรเลย ง่ายมาก ตัวแรก หนึ่ง หนึ่ง มีทุกข้ออยู่แล้วครับ อันนี้พึงระลึกไว้เลยนะครับ หนึ่ง มีทุกข้ออยู่แล้ว ตัวต่อไป สอง สอง ได้ไหมครับ สอง สอง เท่าไหร่ได้ สิบสาม มีไหม ไม่มี เห็นไหม สาม ล่ะ ไม่มี สี่ ไม่มี สี่ เท่าไหร่ สิบสาม ไม่มี ห้า ก็ไม่มี หก ก็ไม่มี เจ็ด ก็ไม่มี เกินครึ่งไปละ เห็นไหม ตัวต่อไปจะเป็น สิบสาม เลย แบบนี้เนี่ย ตัวประกอบ ตัวที่มีตัวประกอบแค่หนึ่งกับตัวของมันเองเนี่ย เขาเรียกว่าจำนวน <coughs> สะอึกนิดหน่อย จำนวนเฉพาะนะครับ ครูครับ จำนวนเฉพาะคืออะไรครับ เดี๋ยวเธอจะได้เรียนในคาบต่อไป เดี๋ยวครูติดไว้ก่อนนะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่า ถ้ามีตัวประกอบสองตัวเนี่ย คือหนึ่งกับตัวมันเอง เขาเรียกว่าจำนวนเฉพาะ เนาะ ต่อไปข้อสอง หนึ่ง มาแน่นอนครับ หนึ่ง ทำไมมันเบลอ ฮะ ทำไมมันเบลอ ไม่เป็นไร ความรักก็เช่นกัน แห่ สอง สอง เท่าไหร่ได้สิบหก สอง แปด สิบหก ถูกไหม สอง ได้ เดี๋ยวแปดมาแน่นอนละ จำไว้เลย สาม สาม เท่าไหร่ได้สิบหก มีไหมครับ ไม่มี เห็นไหม สี่ สี่ เท่าไหร่สิบหก สี่ สี่ อ่า สี่ สี่ เดี๋ยวสี่มาแน่นอน ก็มาแล้วนี่ไง ห้า ห้า ไม่มี หก ไม่มี เจ็ด ไม่มี แปด แปด ได้ เห็นไหม แปด สอง แปด ครึ่งหรือยัง ครึ่งแล้วครับ ครึ่งละ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปเป็น สิบหก เลย นะครับ สิบหก เลย อ่า ตรวจคำตอบดูสิ ตรงกลาง หาตรงกลางก่อน หาตรงกลาง ตรงกลางคือสี่ เอ สี่ เนี่ยมีคู่ไหม ไม่มี เพราะอะไรครับ คูณกับตัวมันเองไง สี่ เวลาเขียนมาส่งครูเขียนสวยๆนะ นะครับ อันนี้ครูเขียนใน iPad นะครับ มันเขียนยากมาก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือครูเลย อย่างที่เห็น เนาะ อ่ะ คราวนี้ สี่ สี่ นะครับ สี่ สี่ สิบหก คู่ต่อไป สอง แปด สิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหก อ่ะ ครบคู่ เห็นไหม มันจะต้องมีคู่ทุกตัวนะ นะครับ สี่นี่คู่กับตัวของมันเอง นะครับ อ่ะ ต่อไป เออ เอ้ย อ้าว อ้าว เออ ก็นึกว่าลบไม่ออก อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาละ อ่ะ นะครับ ต่อ ข้อต่อไป ข้อต่อไป นี่ เอาครูขา ไหนบอกทำให้ดูสามข้อ ก็นี่ไง จะทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้แหมชอบเลยนะครับ วาดดอกไม้ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ วาดยังไง ให้วาดกลีบดอกไม้เท่ากับจำนวนตัวประกอบของจำนวนนับที่กำหนดให้ แล้วเขียนตัวประกอบของจำนวนนับนั้นลงไปในกลีบดอกไม้ สิบสี่ เอ๊ะ สิบสี่ เมื่อกี้เราทำมาแล้วนี่ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ สิบสี่ ครูยกตัวอย่างไปตะกี้ละนะครับ ไปดูซิ สิบสี่ ลบไปแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปทำใหม่นะครับ เวลาเนี่ย เธอจะเขียน เธอจะขีดกลีบดอกไปเลยได้ไหม ถ้าเธอมั่นใจเธอก็ทำได้นะ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจก็ไปทำข้างนอก ครูครับไหนบอกว่าไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้านไงครับ นอกแบบฝึกหัดนะครับ นอกแบบฝึกหัด ไม่ใช่นอกบ้าน เข้าใจไหม เออ เข้าใจอะไรยากนะพวกเธอเนี่ย ครูพูดเองไม่ใช่ นั่นน่ะสิ อ่ะ สิบสี่ หนึ่ง แน่นอนละ หนึ่งมา สองมา สามมาไหม สามไม่มี สี่ไม่มี ห้าไม่มี หกไม่มี เจ็ดมา แปดมาไหม เกินละ เกินครึ่งละ เพราะฉะนั้นตัวต่อไป สิบสี่ เลยนะครับ สิบสี่ ครบคู่ไหม ครบ อ่ะ โอเค มีทั้งหมดกี่ตัวครับ มีทั้งหมดกี่ตัว แปด แปดบ้านเธอสี่ดูดี สี่ อ่ะ ถูกต้องนะครับ สี่ เพราะฉะนั้นเราจะวาดกลีบดอกไปทั้งหมดกี่กลีบครับ กี่กลีบ สี่ ถูกต้อง ก็วาดไปเลย โอ้โห สวยไหมครับ สวยไหมดอกครู แม่นะครับ สี่กลีบ และแต่ละกลีบนะครับ ให้เขียนเลขลงไปด้วยนะครับ อ่า ในคำสั่งเขาบอกว่าให้เขียน อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องระบายสีนะครับ ไม่ต้องระบายสี เขียนมาก็พอละ เขียนกลีบดอกมาให้ครูเนาะ ถ้าระบายสีก็ โอ้โห ฝีมือการระบายสีของป หก นี้ ครูยกนิ้วให้เลย นิ้วโป้ง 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 อ่า หนึ่ง สอง นะครับ เจ็ด สิบสี่ อ่า แบบนี้ เห็นไหม ง่ายมากนะครับของป หก เห็นไหม เนี่ย สามใบ น่าจะทำได้เนาะ ทำเสร็จนะครับ มาส่งครูนะครับ ส่งครูประจำชั้นอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมนะ เห็นไหม หมดละของป หก นะครับ น่าจะสั้นอยู่นะ ครูก็ไม่รู้ว่าอ่านไปกี่นาทีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ช่วงสองอาทิตย์นี้เราได้เรียนอยู่ที่บ้าน เดี๋ยว คาบที่สองครูก็จะอัดแบบนี้แหละนะครับ ส่งไปให้ครูประจำชั้นเธอแชร์ต่อเนาะ ก็ช่วงระหว่างสองอาทิตย์นี้นะครับ ก็ให้พวกเราดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ออก ออกบ้านเท่าที่จำเป็นเนาะ ไม่ ไม่ไปที่ที่คนเยอะ ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อากาศร้อนมากๆด้วยนะครับ ก็อย่าไปเล่นน้ำ อย่าไป ครูแอบรู้มานะว่ามี มีเด็กนักเรียนเราแอบไปเล่นน้ำด้วยนะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าเนาะ อันตรายนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ ใส่หน้ากาก ใส่เสื้อผ้าด้วย เวลาออกไปไหนเนาะ จะได้ป้องกันตัวเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ป หก คาบที่หนึ่งเนาะ ก็ทำแบบฝึกหัดให้ครบนะครับ ทำแบบฝึกหัดให้ครบ น่าจะทำได้ เออ ถ้าทำไม่ได้นะครับ ส่งข้อความมาถามครูได้ Facebook หรือ ไลน์ นักเรียนทุกคนน่าจะมีแล้วล่ะของครูเนาะ โอเคนะ สำหรับวันนี้